น้องเอื้อเขาแบ่งผลกำไรมาแล้ว หกแสนสามหมื่น บาท ระยะเวลาแค่ สี่สิบห้า วันเป้าหมายของเขาคือเกษียณภายใน
ใช่ครับ
แปด ปีใช่ไหมน้อง
ใช่พี่แปดปีผมจะรวย ลุยครับพี่
มาทำอะไรน้องเอื้อวันนี้
แบ่งผลกำไรให้พี่แมนครับ
โอ้หยิบเงินมาเป็นฟ่อนเลย
สี่แสนแปดหมื่นครับ
นี่โอนเงินให้ผมแบ่งกำไรมาอีกแสนหนึ่ง
ครับพี่
แล้วในนั้นอีกสามแสนแปดเออเงินเข้าแล้ววะน้อง เฮ้ยน้องของจริงว่ะลูกค้าเยอะไหมหลังจากที่เราลงคลิปกัน
ลูก เยอะครับพี่ลูกค้าใหม่ๆเข้ามาเยอะมากครับพี่เข้ามา
ตีเข้ามาตลอด
เข้ามาที่หน้าแผงมาเรื่อยๆมาส่งไม่ทันเลยพี่ทีมงานบอกโอ้ไปเอาลูกค้ามาจากไหนเนี่ย พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันมาจากไหนมาแบบแปลกๆไหวพี่ผมว่านอนวันละสี่ห้าชั่วโมงเลย
ไหวปะ น้องเอื้อเขาแบ่งผลกำไรมาแล้ว หกแสนสามหมื่น บาท ระยะเวลาแค่
สี่สิบห้าวันนะพี่
สี่สิบห้า วันเป้าหมายของเขาคือเกษียณภายใน
ใช่ครับ
แปด ปีใช่ไหมน้อง
ใช่พี่แปดปีผมจะรวย
ภายใน แปด ปีเขาจะเกษียณแล้ว โอ้โห
ใช่ครับพี่ ลุยครับพี่มาเลยครับลูกค้าอยากซื้อทุเรียนต่อเข้ามาได้เลยครับพี่ครับพี่
ราคาส่งเลย
ราคาส่งเลย
ทีมงานตอนนี้ใช้เครื่องนับมาครบถ้วนตามจำนวน สามแสนแปดแล้วโอนสลิปมาอีกแสนหนึ่งเมื่อกี้เงินเข้าแล้ว
เป๊ะครับพี่ ใช่ สี่แสนแปดพอดีครับพี่
น้องเอื้อเป็นของจริงครับ ใครจะซื้อทุเรียนคุณภาพราคาส่งรีบไปซื้อโดยด่วนเลย
มาเลยครับมาผมพร้อมมากเลย
พร้อม
มีมีบริการส่งเราแวะปริมณฑลครับขั้นต่ำห้าสิบโลถึงร้อยโลครับจะได้ราคาราคาปลีกส่งอยากรวย
อยากรวย
<laughs> อยากรวยมีทุเรียนมาฝากพี่แมน
นะ
ไทยรถ
อ่าไปไปไปโชว์หน่อยโชว์ทุเรียนหน่อยโชว์ทุเรียน
ทานได้เลยครับ
มาอีกแล้วโอ้โห
อันนี้ทานได้เลยพี่
อันนี้ทุเรียนจังหวัดอะไรครับ
อันนี้เป็นของเอ่อระยองเวยชุดนี้
ระยองยังยังสู้อยู่
มาเลยครับ มามาแล้วผมสู้ทั้งปี
สู้ทั้งปีด้วย
<laughs> ทั้งปีพี่ผมไม่หยุดพี่ผมลุยผมพร้อมลุยมากมี
สู้ให้สุด
ใช่เอาที่สุดเลยพี่มีคนบอกว่าไม่สู้ก็ไม่รวยก็จริงนะพี่มีคนแต่น้อยๆก็ไม่รวยพี่
แปดปีเราตั้งเป้าว่าเราจะมีเงินเท่าไหร่
ผมผมจะมีเงินสิบล้านขึ้นพี่ผมตั้งเป้าไว้ผม ขอปีละล้านก็พอพี่เอาจริงหักทุกอย่างค่าใช้จ่าย
หักทุกอย่างหักค่าใช้จ่ายอะไรทุกอย่าง
ค่าลูกค่าทีมงานค่าอะไรแบบผลกำไรนั่นขอก็ล้านหนึ่งผมก็ดีใจแล้วพี่
เอาทุนเพิ่มอีกไหม
ไม่เอาพี่พอก่อนพี่
เฮ้ยไม่เอาเหรอเดี๋ยวมันจะไม่ไหวใช่ป่ะเพราะตอนนี้ก็แทบไม่ได้นอนแล้ว
ยังเรา มันจะไม่ไหวใช่พี่ แทบไม่นอนใช่
เดี๋ยวไปกันใหญ่
เดี๋ยวไปกันใหญ่ใช่พี่
ค่อยๆอ่ะค่อยๆโชคดีน้องเอื้อ
ค่อยๆใช่ถูกต้องครับพี่ค่อยๆก่อน ได้ครับพี่ขอบคุณครับพี่
ขอให้สำเร็จถึงเป้าหมาย
วันที่สอง ที่สองเดือนหน้าเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง
สองเดือนหน้าน้องเอื้อจะมาแบ่งผลกำไรให้ผมอีกรอบนี้เท่าไหร่ครับ
หกแสนครับพี่
หกแสนบาทขอชม
ครับพี่ครับขอบคุณครับ
คนจริงครับของจริงสนับสนุนด้วยครับ